จากการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่ชื่อดังที่ถูกสร้างมาจากบริษัท comic อย่าง ดี ซี Comics สู่ภาพยนตร์จอเงินที่ถูกคาดหวังว่าจะปังแบบหนังรุ่นพี่อย่าง The Dark Knight กับภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ที่มีฉากการล้างบาง ระเบิดภูเขาเผากระท่อมที่เยอะที่สุดเท่าที่จะยัดลงไปได้ ในเรื่อง Man of Steel สู่เรื่องราวของหนังที่วางแผนเปิดจักรวาลซูเปอร์ฮีโร่ที่เลียนแบบค่ายคู่แข่งที่เคยทำเอาไว้ดีมากก่อนหน้านี้ สู่เนื้อหาการรวมจักรวาลหนัง
มึงเหรอชื่อแม่กูไอ้เสียบ
และก็ จนค่ายหนังเริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าการทำหนังเดี่ยวของฮีโร่ในค่ายนั้นมันน่าจะ work กว่า พบกับดาวที่กำลังจะแตกที่อยู่อันแสนไกลโพ้นโดยกำลังมีความขัดแย้งทางด้านการเมืองระหว่างฝ่ายทหารและฝ่ายรัฐบาลทำไมพล็อตมันคุ้นๆวะ กับการเนรเทศเหล่าทหารเลวกลุ่มนั้นออกนอกโลกก่อนที่โลกจะแตก เสมือนช่วยชีวิตเหล่าทหารกลุ่มนี้ให้รอดตายเสมือนพ้นคดีไปซะอย่างนั้น เอ๊ะ คุ้นๆ ขอแนะนำตัวละครเอก คลาร์ก เด็กทารกที่รอดชีวิตอีกคน ซึ่งต้องถูกส่งตัวมายังโลก ตัวละครที่น่าจะอาภัพที่สุดอีกคนหนึ่งในเหล่าบรรดาฮีโร่ทั้งสองค่ายดัง ทั้งโลกแตก พ่อตาย แม่ตาย พ่ออีกคนก็ตายอีก สู่เรื่องราวการใช้ชีวิตของเอเลี่ยนคนนี้ที่มีพลังมากเหนือคนปกติ แค่เพียงเพราะบรรยากาศที่โลกบ้านเกิด และโลกที่ต้องอาศัยอยู่แตกต่างกันแค่นั้น กับคำสอนของพ่อคนใหม่ในแบบโลกสวย โดยกฎง่ายๆคือการห้ามใช้พลัง และปิดเป็นความลับ ฉันประเมินพลังของขาตามไป อย่ามาให้ลอง โดยต่างจากไอเด็กเวรนี่อย่างสิ้นเชิง แต่ท้ายที่สุดมันก็พร้อมที่จะแหกกฎเหล่านั้นแบบโจ่งแจ้งมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ดี จนสุดท้ายดันมาเชื่อฟังพ่อบุญธรรมตัวเองตอนหน้าสิวหน้าขวาน โธ่ พบกับลูอิสเลนนางเอกของเรื่องที่มักจะสร้างปัญหาให้กับชีวิตตัวเองอยู่ตลอดเวลา และตัวละครอื่นๆที่ไม่มีบทบาทอะไรมากมายภายในเรื่อง และฮีโร่ภายในเรื่องที่ถูกยกย่องจากคนในเรื่อง ให้กลายเป็นวีรบุรุษสุดยอดฮีโร่ที่คอยล้างผลาญและสร้างหายนะทุกย่างก้าวที่หมอนี่ได้เหยียบย่ำลงไป สิ่งของที่ไม่อาจประเมินราคาได้ ทั้งตึกราบ้านช่อง เครื่องบิน กระทั่งดาวเทียม นี่ไม่รวมชีวิตคนผู้บริสุทธิ์ที่ต้องตายหาเพราะน้ำมือไอ้หมอนี่ จากการต่อสู้กับเหล่าวายร้ายเพียงไม่กี่คน พบกับวายร้ายหลักของเรื่อง นายพลซอสหัวหน้ากลุ่มทหารเลวผู้รอดชีวิต ผู้ซึ่งคุยโวว่าฝึกฝนการต่อสู้มาทั้งชีวิต และเป็นเจ้าแห่งการรบ
ข้าเกิดมาเพื่อเป็นนักรบข้าฝึกฝนมาตลอดชีวิต เพื่อเป็นเจ้าแห่งการรบ
ผู้ซึ่งถูกนักวิทยาศาสตร์เพียงคนเดียวกระทืบปางตาย จึงต้องเอามีดเสียบเขาตอนทีเผลอ และการที่จะฆ่าคนบริสุทธิ์ที่เป็นกระทั่งเด็กก็เกือบฆ่ามาแล้ว แมนจริงๆนักรบ และเจ้าแห่งการรบผู้นี้ก็ต้องมาตายลงด้วยน้ำมือของไอ้เด็กไม่รู้จักหัวนอนไปเท้าที่ไม่มี skill การต่อสู้เลยแม้แต่น้อย หักคอตายแบบง่ายๆ นำแสดงโดยเฮนรี่ แควิล เอมี่ อดัมส์ เจ้าแห่งการรบ
โอ้ยโอ้ย
พ่อบุญธรรม พ่อและแม่แท้ๆของพระเอก มอร์เฟียส Man of Steel ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอให้เพื่อนๆนั้นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ และอยากเป็นหนังเรื่องไหนก็คอมเมนต์ได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสำหรับคำไม่สุภาพบางส่วนด้วยนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมทางช่อง Cut Scene Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ